วิธีการชำระเงินผ่านบัตรเครดิตในการสั่งซื้อสินค้าจากทาง KIOSK มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง เมื่อลูกค้ากรอกข้อมูลการสั่งซื้อสินค้า และตรวจสอบข้อมูลที่อยู่จัดส่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ไปที่วิธีการจ่ายเงิน และเลือกจ่ายด้วยบัตรเครดิตทันที หลังจากนั้นจะไปที่หน้า ทู ซี ทู พี ให้ลูกค้ากรอกข้อมูลบัตรเครดิต ช่องแรก Card Number ให้ลูกค้ากรอกหมายเลขบัตรเครดิต ซึ่งจะอยู่ด้านหน้าของบัตรหรือด้านหลัง เช่น บัตรของ Mastercard จะมีทั้งหมด สิบหก หลัก ช่องถัดไป Card Holder Name เป็นชื่อของผู้ถือบัตร โดยจะต้องกรอกชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ถัดไป Expiry Date เป็นเดือนและปีที่หมดอายุของบัตร โดยช่องแรกให้เลือกเป็นเดือน และช่องถัดมาให้เลือกเป็นปีที่หมดอายุ ซึ่งจะอยู่ทั้งด้านหน้าและหลังบัตร ช่องถัดไป ซี วี วี slash ซี วี วี ทู เป็นเลขยืนยันตัวตนของผู้ถือบัตร เพื่อความปลอดภัย จึงจะมีทั้งหมด สาม หมายเลข โดยจะอยู่ด้านหลังของบัตร ช่องถัดไปจะเป็นช่องของประเทศที่เลือก ซึ่งจะเลือกเป็นประเทศไทยให้อยู่แล้ว แต่ถ้าหากลูกค้าสั่งซื้อผ่านประเทศอื่นๆ ก็สามารถเลือกเป็นประเทศอื่นได้ ช่องถัดไปเป็นช่องที่จะให้ลูกค้าเลือกธนาคารตามบัตรเครดิตของลูกค้า ซึ่งจะมี อีออน ขึ้นเป็นอันดับแรก และธนาคารต่างๆ โดยธนาคารที่ลูกค้านิยมใช้ในประเทศไทยได้แก่ เอส ซี บี หรือธนาคารไทยพาณิชย์ ให้เลือก The Siam Commercial Bank ธนาคารกรุงศรีอยุธยา หรือ First Choice ให้เลือก Bank of Ayudhya และ Central The One Credit Card ที่จะมีให้เลือกโดยเฉพาะ ธนาคารกรุงไทยให้เลือกกรุงไทยแบงก์ ธนาคารกรุงเทพเลือก Bangkok Bank ธนาคารกสิกรไทย เลือกกสิกรแบงก์ และ Citibank ช่อง Email Address จะเป็นช่องที่ให้ลูกค้ากรอกอีเมลของตนเอง เมื่อตรวจสอบข้อมูลเสร็จแล้ว ให้กดที่ Continue Payment เสร็จเรียบร้อยแล้วจะมีเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปหาลูกค้า เพื่อยืนยันข้อมูลการสั่งซื้อ และนัดหมายวันจัดส่งสินค้า